PTC Faucet นะครับ ก็เข้ามาอยู่ที่ 0.3 นะครับ หรือว่า 34,425,000 นะครับ USDT นะครับ การชำระปกตินะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่องอ้วนซ่า Channel นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับ ในช่องก็จะมีเว็บเคลมกับเว็บบอทให้เพื่อนๆเลือกทำกันได้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนดูคลิปไหนอยู่นะครับ หากสงสัยว่าคลิปนั้นถอนได้หรือเปล่าก็คอมเมนต์มาถามผมในคลิปนั้นได้นะครับ ผมจะตอบให้ทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ โอเคก็ก่อนจะไปรับชมคลิปที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ผมก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นเว็บหาเหรียญ USDT ฟรีนะครับ ถอนไม่มีขั้นต่ำนะครับ เคลมครั้งเดียวถอนได้เลยนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับ ชื่อเว็บก็ PTC Faucet นะครับ โอเค ประมาณนี้มีผู้ใช้งานอยู่ทั้งหมด 12,000 นะครับ 12,890 คน แล้วก็รายได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็การถอนทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น faucet ทุกๆ 2 นาทีนะครับ แล้วก็จะเป็น short link แล้วก็เสี่ยงดวง PTC Auto Faucet แล้วก็ความสำเร็จนะครับ หน้าเว็บก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ โอเค มาดูวิธีการสมัครนะครับ ก็อาจจะกดติดโฆษณาบ้างนะครับ โอเค ก็ให้เพื่อนๆใส่เป็นอีเมลของเพื่อนๆที่เพื่อนๆจะใช้ในการสมัครนะครับ แล้วก็รหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับ พอเสร็จแล้วก็ reCAPTCHA ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กดส่งได้เลยนะครับ โอเค ผมได้สมัครไว้แล้ว เดี๋ยวผมขอเข้าสู่ระบบสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค เขาบอกบันไดนะครับ อย่างนี้ก็ทำได้ทั้งมือถือแล้วก็ PC เลยนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับ โอเค หน้าเว็บก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เขาบอกว่า 1 ล้านเหรียญเท่ากับ 0.01 เหรียญอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ 1 เหรียญเท่ากับ 1 USD นะครับ เว็บนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีอยู่ที่ 4,500 เหรียญ เพื่อนๆก็จะได้อยู่ที่ 4,500 ซาโตชินะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค เรามาดูวิธีหาเหรียญนะครับ วิธีหาเหรียญก็ตรงนี้จะเป็นความสำเร็จนะครับ ก็ความสำเร็จตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆทำครบ 14 short link นะครับ เพื่อนๆก็จะได้เหรียญไปอยู่ที่ 50,000 เหรียญนะครับ แล้วก็ โอเค Energy ตรงนี้เขาไม่ได้ให้มานะครับ โอเค เขาให้จำนวนเหรียญมานะครับ ก็ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆทำครบนะครับ ตรงที่เครื่องหมายดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ จะขึ้นไปเครื่องหมายถูกให้เรากดรับได้เลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆทำครบทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆก็จะได้เหรียญไปทั้งหมดนี่เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูการ faucet นะครับ การ faucet นะครับ เราจะได้อยู่ที่ 10,000 นะครับ 10,000 เหรียญทุกๆ 1 นาทีนะครับ วันนึงทำได้ 500 ครั้งนะครับ วิธีการทำนะครับ ก็ให้เพื่อนๆ reCAPTCHA ตรงนี้ด้วยนะครับ reCAPTCHA ตรงนี้ โอเคเขาบอกรถแท็กเตอร์นะครับ อย่างนี้ พอเสร็จปุ๊บเราก็แก้ captcha ตรงนี้ด้วยนะครับ594นะครับ5ก็คือ V นะครับ5ก็คือ V โอเคอาจจะติดโฆษณาอย่างนี้บ้างนะครับแล้วก็9 4คือ IV 9ก็คือ IX อย่างนี้นะครับ โอเคอาจจะมีโฆษณามากวนบ้างนะครับโอเคพอเสร็จปุ๊บก็ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ โอเคกดรับรางวัลได้เลยนะครับ โอเคก็เสร็จแล้วก็ได้มาอยู่ที่ 10,000 เหรียญนะครับก็ประมาณนี้โอเคก็รอเวลาอีก1นาทีมาเคลมใหม่นะครับสำหรับเว็บนี้นะครับ โอเคต่อไปอันนี้ที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับก็จะเป็นการม้วนนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสุ่มนะครับว่าเพื่อนๆจะได้เท่าไหร่นะครับ โอเคถ้าเพื่อนๆได้999นี่คือแจ็คพอตเลยนะครับได้อยู่ที่12 USDT เลยนะครับก็วิธีการทำก็ให้เพื่อนๆติ๊กถูกตรงนี้แล้วก็แก้ captcha ตรงนี้ด้วยนะครับอย่างนี้ โอเคประมาณนี้นะครับพอเสร็จแล้วกดม้วนเลยนะครับ โอเคตัวเลขก็จะสุ่ม random ขึ้นมานะครับก็ คุณได้เลขที่ 2,185 คุณจะได้อยู่ที่ 20,000 เหรียญนะครับโอเคประมาณนี้ โอเคแล้วกดตกลงแล้วก็รออีกประมาณ10นาทีนะครับมาทำใหม่ได้นะครับสำหรับเว็บนี้วันหนึ่งทำได้อยู่ที่10ครั้งนะครับ โอเคต่อไปจะเป็นการ auto faucet นะครับ auto faucet ตรงนี้นะครับ auto faucet ตรงนี้ก็จะใช้ Energy ในการทำนะครับต้องให้เพื่อนๆไปทำ short link ก่อนแล้วก็มาทำ auto faucet นะครับส่วนตัวผมก็ได้ทำไปหมดแล้วก็เลยไม่มีนะครับ โอเควิธีหา Energy นะครับก็ให้เพื่อนๆเข้ามาในหน้า short link นะครับทำ1ครั้งจะได้อยู่ที่ 150,000 นะครับก็จะได้อยู่ตามที่เขาบอกเลยนะครับ ได้พลังงานรวมอยู่ทั้งหมด 2,900 พลังงานนะครับหรือ 2,900 Energy นะครับแล้วก็เหรียญ จะได้อยู่ที่ 198,000 นะครับเหรียญวันนี้มีอยู่27ลิงก์นะครับ ส่วน PTC เว็บนี้ให้เยอะมากนะครับ PTC มีอยู่50 PTC เลยนะครับก็จะได้อยู่ที่ 10,000 เหรียญนะครับ 10,000 ใช้เวลาอยู่5วินาทีนะครับวิธีการทำก็ให้เพื่อนๆกดเข้าไปตรงที่คำว่า go ได้เลยนะครับ โอเคแล้วก็รอเวลา5วิเดี๋ยวเขาจะส่ง captcha มาให้เราแก้อย่างนี้นะครับแล้วก็แก้ captcha ไปเลยนะครับพอเสร็จปุ๊บเรากดออกหน้านี้ได้เลยก็ได้มาเพิ่มอีก 10,000 เหรียญนะครับ โอเคถ้าทำทั้งหมดเพื่อนๆก็จะได้อยู่ที่ 350,000 เหรียญนะครับประมาณนี้นะครับ โอเคส่วนตรงนี้เป็นเสี่ยงดวงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นงาน ตรงนี้เว็บก็ยังไม่ได้อัปเดตเข้ามานะครับส่วน โฆษณาตรงนี้ก็คือการสร้างโฆษณานะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีเว็บมีอะไรเว็บไซต์เป็นที่อยากจะแนะนำคนนะครับก็ให้เพื่อนๆมาลงโฆษณาในนี้ได้ เราไม่ต้องฝากเข้ามานะครับใช้เหรียญที่เราเคลมได้เพื่อโปรโมทเว็บไซต์ของเราได้นะครับ โอเคบัญชีตรงนี้นะครับบัญชีตรงนี้ก็ไว้เปลี่ยนรหัสผ่านนะครับส่วนประวัติตรงนี้ก็เอาไว้เช็คนะครับ โอเค ประวัติตรงนี้ก็ไว้เช็คว่าเราเคลมเรา faucet อะไรไปบ้างแล้วนะครับ short link ตรงนี้ PTC การถอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประวัติของผมทั้งหมดที่ผมเคยถอนไปจากเว็บนี้นะครับ ก็จะได้เป็น 1 เหรียญเท่ากับ1ซาโตชิเลยนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับ โอเคสำหรับการถอนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาตรงที่แผงควบคุมนะครับ หรือว่า dashboard นะครับ ตรงนี้ โอเค ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ตรงนี้นะครับเขาก็มีเลือกให้เราถอนอยู่เหรียญเดียวเป็นเหรียญ USD นะครับ1เหรียญนะครับ เท่ากับ1 USDT ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็คือ 1 เหรียญเท่ากับ1 USD นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ตีเป็นซาโตชินะครับ ก็ถอนได้อยู่แค่กระเป๋าเดียวนะครับ ก็คือกระเป๋า Faucet Pay นะครับ โอเค ก็ให้เพื่อนๆเข้าไปที่กระเป๋า Faucet Pay นะครับ ไปเอาลิงก์ของเหรียญ USDT มาใส่นะครับ ก็เข้าไปที่ Deposit ตรงนี้แล้วก็เลื่อนลงมาหานะครับ เหรียญนี่นะครับ USDT นะครับนี่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆคัดลอกตรงนี้ไปใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็เอามาวางตรงนี้ โอเค อย่างนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเช็คลิงก์กระเป๋าให้ดีนะครับ ก่อนเพื่อนๆจะถอนนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่เช็คลิงก์กระเป๋าให้ดี เหรียญจะไม่เข้ากระเป๋าเรานะครับ แต่ข้อควรระวังตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้โอนไปยังยอดเงินฝากนะครับ ก็คือการเพื่อนๆที่เพื่อนๆจะฝากเหรียญที่เพื่อนๆเคลมมาทั้งหมดนะครับ เอาไปทำการลง ทำการทำโฆษณานะครับ ตรงนี้ให้เพื่อนๆฝากเหรียญเข้าไปตรงนี้นะครับ เหรียญที่เราเคลมได้ทั้งหมดอย่างตรงนี้นะครับ ก็ฝากเข้าไปตรงนี้แล้วกดแลกเปลี่ยน ถ้าเพื่อนๆแลกเปลี่ยนแล้วนะครับ เพื่อนๆจะไม่สามารถถอนได้นะครับ ต้องเอาไปลงโฆษณาได้อย่างเดียวนะครับ โอเค ก็ระวังกันไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่จะไม่โอนเหรียญเข้าไปยังยอดเงินฝากตรงนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆมากดถอนตรงนี้ ถ้าทำในคอมนะครับ ก็จะดีหน่อยนะครับ มันจะแยกออกมาอย่างนี้ให้นะครับ แต่ถ้าทำในมือถืออันนี้จะต่อกันลงมาเลยนะครับ ระวังกันไว้ด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆกดที่คำว่าถอนได้เลยนะครับ โอเค ผมก็ได้มาอยู่ที่ 3,442,500 34,425,000 ซาโตชินะครับ ถูกส่งมายังบัญชีของคุณแล้วนะครับ โอเค แล้วก็เข้าไปดูที่ Faucet Pay ว่าเหรียญเข้าหรือยังนะครับ ปึ๊บ โอเค เหรียญ USDT นี่นะครับ PTC Faucet นะครับ ก็เข้ามาอยู่ที่ 0.3 นะครับ หรือว่า 34,425,000 นะครับ USDT นะครับ การชำระปกตินะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ทำเว็บนี้อยู่นะครับ ที่เคยสมัครไว้แล้วเว็บนี้ยังจ่ายอยู่นะครับ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งมาเจอคลิปนี้ เพื่อนๆก็ทำต่อได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็สมัครได้เลยนะครับ เว็บนี้ยังจ่ายอยู่นะครับ ถ้าเว็บไหนไม่จ่ายเดี๋ยวผมจะมาขึ้นตรงชื่อคลิปว่าไม่จ่ายแล้วผมจะเอาลิงก์สมัครออกทันทีเลยนะครับ โอเค เพื่อนๆคนไหนชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เวลาผมมา อัปเดตการถอนอย่างนี้ เวลาผมมาอัปเดตการถอนมาแนะนำเว็บเคมเว็บบอทอะไรอย่างนี้เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ